กี้หมอ
สนุกมากค่ะ
หมอมาดู
มีมองหน้ามีมองหน้ามีมองหน้าก่อนด้วย
ครูมาเหรอ
มีแบบน้ำตาตกสนุกมาก
พร้อมยังคะขาดใครลูก เหรอ
กู๊ด
นอนใช่ไหม
มิกกี้นอนอยู่ค่ะ
ไปดูแป๊บ
ทำไมไม่เคยครบสักวันเลย ทีละคนสองคน
นี่วันนี้มีกิจกรรมให้ทำด้วยรู้เปล่า
ไม่ทำครับ
เพราะว่าเมื่อเช้าคุณครูดูมีแดกบอกว่าอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น
ร้อนผอมลง
คุณแม่บอกว่าห้ามกินตอนดึก แล้วเขาบอกว่าไงรู้ไหมเขาบอกว่าตื่นมาแล้วเดี๋ยวท้องมันว่าง
ก็จริงค่ะว่าตอนเช้าหนูตื่นมาหนูหิวอ่ะ
ตื่นมาแล้วท้องใครไม่ว่างบ้าง
ไม่ใช่เดี๋ยวเมื่อก่อนเป็นโรคกระเพาะอะค่ะ
จริง
แล้วคุณครูได้ยินตอนคุณแม่กระซิบไหมคะเพราะหนู
กระเพาะวัวกระเพาะควาย
นี่เหรอ
คุณครูกินข้าวไปด้วย
หนูก็ไม่ได้ยินว่าเขากระซิบว่าอะไรหนูก็บอกเออป่านนี้ชาวบ้านเขาได้ยินกันแล้วหนูไม่ได้ยิน
คุณครูก็เป็นโรคกระเพาะรู้ป่ะเนาะ
ไม่แต่ถ้าหนูไม่ได้ทานแล้วตื่นมามันจะแบบมีความรู้สึกว่าโอ๊ยแบบปวดท้องเลยค่ะ
เลยต้องทานตอนกลางคืน
มันเป็นโรคกระเพาะ
มันก็ไม่ทานบ่อยนะคะ
ไม่จริงหรอกคุณครูเป็นโรคกระเพาะหนักกว่าน้องโบอีกคุณครูเข้าโรงพยาบาลมา2-3 เที่ยวแล้วโรคกระเพาะอ่ะ
โบเคยแบบว่าแตกมันเลือดอะค่ะ
โอ้ยจริงป่ะโอ้ยนี่เขาพยายามอวดหน้าดูเนาะเขาเป็นโรคกระเพาะหนัก
แข่งกันว่าใครหนัก
เขาพยายามนี่ขนาดบอกว่านี่ขนาดว่าไปหาหมอนะ นี่บอกหนูอ้วกเป็นเลือด
โอ้เป็นเลือดตายแล้ว
ไม่ยอมแพ้แล้วอย่างเงี้ยสู้ไม่ไหว
ไม่ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าหนูไม่ทานแล้วแบบมันนอนแล้วมันไม่หลับไม่สนิทแล้วแบบโอ๊ยหิว
เนี่ยมันถึงย้อยตามเนี่ย
ไม่ใช่
ย้อยตามตรงนี้
ร้อนเคยเรียกมันออกเป็นเลือดด้วยอ่ะ
อะไรนะ
เลือดมันออกเป็นเลือดอ่ะ
จริงป่ะ
จริง
อะไรนะ
เคยปะล่ะ
เฮ้ยแปลกมาก
เคย
อะไรนะ
ตอนเลือดมันออกเป็นเลือด
พูดช้าๆเลือดอะไรนะเลือด
เลือดกำเดาออก
เชิญไปข้างนอกเลย เอาไปเลย
ครูค่ะเมื่อวานค่ะไคโลฟิตมาใช่ไหมคะความอ้วนลดลงแต่ไขมันเพิ่มขึ้นแล้วน้ำหนักเพิ่มมา0.4แต่ว่าไขมันลดลงแต่กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น
ใจเย็น
จะบอกว่า
รู้เรื่องไหม
จะบอกว่าผอมลงแต่กล้าม
ไม่รู้เรื่องเลยพูดอะไรไม่รู้
ไขมันลดลงแต่กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นค่ะ
จริงป่ะแสดงว่า class dance ได้ผลครับคุณครูเป็ด แต่ว่า class dance ได้ผล
พอเขาวัดแล้วน้ำหนักมันขึ้นมา
ไม่จริงอะ
ไม่โซนจริงๆ
แต่ว่าไขมันลดลงแล้วก็กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นแล้วความแข็งแรง
จริงป่ะแล้วพี่ขี่
อ้วนขึ้นกล้ามลดลงเยอะเลยเราแอบดูอยู่
train ถูกทางแหละ
แสดงว่า class dance ได้ผลนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วปั๊มอ่ะ
ครับ
ปั๊มอ่ะ
ตอนเขาบอกผอม
คุณหมอบอยหล่อไหม
บอกแล้ว
คุณหมอบอยหล่อไหม
ไม่ได้ลงแล้ว
ไม่รู้ครับ
อ่ะละ
ดูผู้ชายด้วยกันไม่ค่อยออก
อ่ะละ
คนไหนก็ไม่รู้นะครับหมอบอย
หมอบอยคือคนที่อยู่หน้าคอมพิวเตอร์คุณหมอ
อ๋อ
คนที่
ที่กล้ามมาใหญ่ครับ
อ่า
ดูแข็งแรงเลยครับ
นะ
ดูแบบแมนๆเลย ไม่ใช่คนที่ตรวจให้เราอ่ะตอนที่เราถืออย่างเงี้ย
หมอบอยหรือหมอบอย
หมอ
พอกันเลยทั้งคู่ น้าหลาน
ไม่ใช่
หมอรุ่นเป็นคนที่ใส่แว่นไงครับถูกแล้วถูกแล้ว
หมอรู้จัก
พอจบจบ
รู้จักกับลุงตุ๋ยเลย
โอเค
เพลงรวมอะค่ะ เมื่อวานเราลอง fitting กันนะคะ แล้วคือแบบ
รอนเป็นชะนี
รอนเป็นชะนี
ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรพี่ทางครูแล้วเราต้องไปยั่วพี่กี่แล้วครับ
ไม่ต้องไม่ต้องมองเหมือนเดิม
ว่าเราอยู่ในห้องจ้าพี่ปั๊มเป็นอะไรอ่ะเป็นแรกเรานั่งหัวเราะเลย พี่ดาวเขาเราเป็นอะไรอ่ะชะนีลูก
น้องรอนจริงๆอ่ะวันเสาร์อ่ะที่น้องรอนบอกอาต้อยว่าบอกว่าที่คุณแม่บอกว่าอะไรนะอยากให้มีแฟนผู้หญิงเป็นอะไรมันน่ารักมากเลยลูกมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันมาจากความรู้สึกข้างในแล้ว
เรานั่งอยู่นะเราแม่บอกว่าอะไรนะเรื่องแฟนอะไรเงี้ยก็นึกแม่ไม่เคยบอกนะแม่บอกว่าเนี่ย
ช้าๆลูกพูดช้าๆ
แม่บอกว่าเนี่ย อะไรนะมีแฟนแม่ตกลงจะมีแฟนเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงแม่ก็ถาม
Don't listen to him
เรานั่ง
พูดช้าๆ
ตอนนี้ขำเลยเรานั่งนึกตลกเลย
ช้าลงหน่อย ช้าลงหน่อย
ไม่หรอกไม่มันคนจะเห็นว่าความน่ารักเนี่ยความจริงใจอ่ะแล้วมันไม่มีอะไรแอบแฝงปิดบังอ่ะ นึกออกไหม มันไม่มีอะไรแอบแฝงปิดบังเลยน่ารักและจริงใจอ่ะมันไม่มีอะไรที่แบบว่าที่แบบ คนฟังแล้วแบบว่าเขาจะอุ้ยโมโหหรืออะไรคือเขารักเลยอ่ะนึกออกป่ะว่าอุ้ยเด็กคนนี้มันน่ารักมันจริงใจมันแบบว่า
รักยังชมเลย
ใช่มันน่ารักอ่ะ
เรานั่งนึกแม่บอกอะไรบ้างของก็นึกออกอย่างเดียวแม่บอกนั่นนี่มันจะมีแม่กลัวมีแฟนเป็นผู้ชายนึกออกอย่างเดียวเนี่ย
น่ารัก
บอกไม่มีหรอกแม่เราน้องแงงนี่แหละ
แล้วเรามีความเป็นความละเอียดอ่อนใช่ไหมเรามีความเป็นแบบว่าความ ผู้หญิงก็จะละเอียดอ่อนรอนก็มีไงแล้วความหล่อรอนก็มีไงเพราะฉะนั้นรอนแบบว่าได้เปรียบกว่าพี่กีนะ
ผมก็ได้เปรียบคนละแบบ
ใช่ไหมเราก็ต้องคิดในมุมที่แบบมุมบวกอะว่าเรามีทั้งสองอย่างเลยอย่างเงี้ยแล้วเราสามารถเป็นตัวของตัวเองได้เลยอย่างเงี้ยพี่กีก็แบบความเป็นแมนเขามีสูงมากพุงใหญ่ไปหน่อยไม่เป็นไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมพี่ตั้ง
แล้วใหญ่เลย
นะคะแล้วไม่มันจะมาพูดตั้งแต่วันจันทร์แล้ววันจันทร์เราทำอะไรนะไม่มีเวลาคุยเนาะแล้วก็ไม่ได้พูดกัน
ครับ
วันจันทร์ครูเป็ดเป็นอะไรก็ไม่รู้อะแบบมาก็แบบมันอยากสอนอะนึกออกว่ามันอยากแบบสอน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 เงี้ยมันก็เลยไม่ได้คุยเรื่องคอนเสิร์ตกันนะคะ แล้วก็วันนี้ครูดูหนูที่คุณแม่มาหาใครมาหา ครูร้องไห้ตามเลยอะ แบบว่า เราก็คิดถึงแม่ด้วยเนาะครูก็มีมุมนี้นะครูก็มีมุมแบบพอแม่มาแล้วก็ <laughs> ดูแล้วแบบว่ามันซึ้งอ่ะ แล้วก็ดูแล้วรู้เห็นความเป็นธรรมชาติของหนูมากขึ้น ทั้งที่จริงๆน่าอยู่ในนี้ความธรรมชาติเราก็มีแต่เราอาจจะแบบว่าโฟกัสในเรื่องงานใช่ไหมคะในเรื่องการเต้นในเรื่องการร้องในเรื่อง acting แล้วก็ในเรื่องที่เรากังวลว่าเราอยู่ในนี้ใครจะมองเรายังไงจริงๆหนูตัดตรงนั้นไปได้เลยเพราะว่าวันนี้คุณแม่ที่ทุกคนมาเนี่ยทำให้มองว่าโอ้โหเด็กเหล่านี้นี่แบบว่าเขามีความแบบ ธรรมชาติแล้วก็น่ารักแล้วก็ มีความอบอุ่นในครอบครัวค่ะแล้วก็มีความที่แบบ เรารู้สึกว่ากำลังใจอะมาจากครอบครัวจริงๆนะคะแล้วก็ความที่ครูเป็นผู้ฝึกนะครูเป็นผู้ที่ต้องเทรนหนูอะ <coughs> มันเหมือนกับ